ขออำนวยพร ผู้มีบุญทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพได้เดินทางมาเยี่ยม ที่เมืองอัมสเตอร์ดัม นะซึ่งจุดที่ยืนอยู่นี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผู้คน ที่เดินทางมาสู่ยุโรป แล้วก็จะเดินทางมาที่อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์แห่งนี้ ทั้งๆที่ จุดตรงนี้โดยสภาพแวดล้อมทั่วไปแล้วก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าเปรียบ สภาพบรรยากาศที่ประเทศไทย ก็น่าจะมีอยู่กับทุกภูมิภาค ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้ นะเพราะว่าเป็นท้องไร่ท้องนาที่สำคัญก็คือมีคลองน้ำ แต่ว่าจุดเด่นสำคัญก็ถัดไปจะเป็นแม่น้ำคล้ายๆกับอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แต่มุมที่เรายืนอยู่เนี่ยยังไม่สามารถ จับภาพได้ แต่ก็ให้เห็นอีกมุมหนึ่งว่า หมู่บ้านเล็กๆนะ Sands Museum เนี่ยสามารถที่จะดึงดูด นะคนทั้งหลาย ให้มาหลงไหลในเสน่ห์ที่นี่ อาจจะเป็นเพราะว่าอาชีพเก่าแก่ซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณ สามารถที่จะเป็นสัญลักษณ์ของ อัมสเตอร์ดัมนี่ได้ ดังนั้นในแต่ละวันจึงมีผู้คนเดินทางมาจำนวนหลายพันหรือหลายหมื่นคน สามารถ ทำรายได้ในเชิงธุรกิจท่องเที่ยวได้ แล้วก็มีการนำสินค้าที่เรียกว่าโอท็อปบ้านเราน่ะมานำเสนอแล้วก็จำหน่ายที่นี่ แล้วก็ผู้คนที่มานี่ก็รู้สึกว่าต่างบ้านต่างเมืองที่เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นพอมาเห็นที่นี่แล้วก็นึกถึงอยาก ให้ประเทศไทยบ้านเรา นะทุกเมืองทุกจังหวัดซึ่งก็มีอยู่แล้ว แต่ว่าทำอย่างไร จะให้เป็นจุดสนใจ ที่จะพึ่งพาตนเองให้ได้ ในแต่ละหมู่บ้านสามารถที่จะ present ตัวเองนำเสนอตัวเองเอาของดีประจำหมู่บ้าน มานำเสนอให้กับต่างบ้านต่างเมืองได้สนใจ อยากฝากให้ ทุกหมู่บ้านทุกตำบล หาประวัติศาสตร์ของตนเองให้ได้ แล้วอาศัยผู้รู้คนเฒ่าคนแก่เขียนประวัติศาสตร์ แห่งหมู่บ้านของตนเองขึ้นมาให้ได้ แล้วก็ให้เห็นความสำคัญของการสร้างบ้านสร้างเมือง ของเราให้ได้ในแต่ละจุด ดังนั้นก็ขอ อำนวยพรให้ทุกท่านที่มาสู่ที่นี่ หรือที่ยังไม่ได้มา ได้มีความสุข นะเหมือนกับที่กระผมได้ทำมามีความสุขกับการที่ได้มาเยือนที่นี่อำนวยพร